Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีพิจิกประจำเดือนพฤศจิกายน ว่าในเรื่องของความรัก ชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เรามาเริ่มเปิดไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ อืม โอเค ไพ่ใบแรกนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย หกดาบ สิบเหรียญ The World ไพ่แห่งการลักลอบ เจ็ดดาบ แล้วก็ หกไม้เท้านะคะ ทั้งห้าใบนะคะที่เราเปิดนี้คุณได้ไพ่ Major Arcana หนึ่งใบคือไพ่ The World นะคะ เรามาดูที่ไพ่ใบแรก ไพ่ใบนี้นะมันแสดงถึงว่าคุณจะมีการเดินทางหรือว่าการ ย้ายถิ่นฐานนะคะตามครอบครัวไปบางคนอาจจะย้ายไป ไปตามสามีหรือภรรยาอะไรประมาณนี้นะคะ จะมีการเดินทางนะ นะคะเดินทางไปเพราะว่าต้องย้ายครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ย้ายตามคนรักนะ ส่วนมากแล้วไพ่แบบนี้นะคะ ต่อมา เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ เป็นไพ่เศรษฐีนะ ใครจับได้ไพ่ใบนี้ ดีมากเลยนะคะ รู้สึกว่าคุณจะได้รับมรดกหรือได้รับเงิน จากที่คุณเคยคิดว่าอาจจะไม่อาจจะไม่เคยคิดว่าจะได้นะ เงินก้อนนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิก แล้วคุณมีความ โชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะในช่วงนี้นะคะ แล้วก็คนรักคุณเป็นคนที่ให้โชคให้ลาภคุณด้วยนะในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิก ต่อมา The World ไพ่ Major Arcana นะคะ เป็นไพ่ที่มาพร้อมกันทั้งสี่ธาตุเลยดินน้ำลมไฟ นะคะ มันแสดงถึงว่าตัวชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่มีอิสระนะคะ มีคนเป็นคนที่พร้อมที่จะโลดแล่นไปสู่โลกภายนอกนะคะ คือราศีพิจิกบางท่านนะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะคะ อ่า หลายๆประเทศก็เริ่มเปิดแล้วเนาะ มีเกณฑ์เป็นไปได้จะเดินทางไปต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาศาสนาวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะย้ายไป กับสามีหรือภรรยาที่อยู่ต่างประเทศ มีเกณฑ์ที่จะไปทำงานต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาคือไพ่เจ็ด เจ็ดดาบนะคะ เป็นธาตุลมนะ รู้สึกว่าชาวราศีพิจิกเองนะ ในช่วงนี้จะโดนขโมยผลงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรไว้งานอะไรก็ตาม บางคนอาจจะแย่งงานคุณ ปาดหน้าเค้กไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วย ระวังในเรื่องของคนนินทาว่าร้ายใส่ร้ายอะไรแบบนี้นะคะ และก็ไพ่ใบนี้แสดงถึงว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะ มีการลักลอบแอบคบหาดูใจกันแบบลับๆนะคะ ทำเหมือนเหมือนลับๆล่อๆประมาณนั้นนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ลับนะคะ ไม่สามารถเปิดเผยได้ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะ ที่ทำอะไรลับหลังกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่หกไม้เท้านะคะ ที่แสดงถึงว่าตัวชาวราศีพิจิกเองนั้นจะมีเรื่องให้น่ายินดีนะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงาน คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานในก้าวแรกหรือว่าอะไรก็ตามนะ สำหรับชาวราศีพิจิกเองนะคะ หรือมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ส่วนมากไพ่ไม้แล้วมันจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะ แต่เราดูในเรื่องของความรัก แล้วก็ขอ ดูในเรื่องของความรัก แล้วก็ ประมาณว่าคุณบางคนมีการเฉลิมฉลองกันในเรื่องของการอาจจะมีการพิธีมงคลสมรสนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะมั่นหมายกันกับคนรักนะคะ ความรักหวานชื่นอะไรประมาณนี้ นะคะ สำหรับคนที่ความรักสุขงม ความรักที่ ดีนะคะ ต่อมาเราจะขอขยายไพ่แต่ละไพ่ให้กับชาวราศีพิจิก ขอขยายไพ่หกดาบก่อนเลยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในชีวิตของคุณนะ นะคะ อาจจะเกิดการแบบ ปุ๊บปั๊บฉับพลันจะต้องเดินทางไปที่นั่นที่นี่ประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ขอให้ ตั้งรับให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามันเกิดเรื่องแบบกระทันหันเกิดขึ้นกับคุณ บ่อยมากนะนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะ อาจจะปุ๊บปั๊บปุ๊บพั่มนะคะ บางครั้งแฟนบอกว่าอาจจะ เอออาทิตย์นี้อาจจะไม่ได้มาหาแล้วนะประมาณนี้ แต่ปุ๊บปั๊บเขามาทันทีทันใดนะ มันอาจจะเป็นประมาณนั้นกระทันหันนะคะ ขอเตรียมมือรับ ไว้ให้ดีๆนะ อืม บางคนอาจจะว่างอยู่ทีนี้อาจจะมีงานด่วนเข้ามาปุบปับฉับพลัน อาจจะทำให้ไม่มีเวลาให้กับคนรักอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลัน เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ยังไม่ทันได้ตั้งตัวนั่นเองเนาะ ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้ตั้งมือตั้งรับไว้ดีๆเนาะ โอเค เราขอขยายไพ่สิบเหรียญได้ไพ่ The Hierophant รู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีพิจิกนะในเรื่องความรัก แล้วรู้สึกว่าตัวชาวราศีพิจิกเองไปขอพรในเรื่องความรักไว้เยอะ นะ เอ่อเวลาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยคุณก็จะชอบขอพรในเรื่องความรัก อาจจะขอพรให้เจอรักแท้ อาจจะขอพรให้ความรักสุขสมหวังดีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชาวราศีพิจิกนะอาจจะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภ หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ The World ขยายไพ่ได้ ห้าถ้วยนะคะ อ๋อไพ่ห้าถ้วยนี่มันเป็นคำตอบที่แบบ มันเป็นความรู้สึกของคนที่รู้สึกผิดนะ จริงๆนะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่รู้สึกว่าเสียใจกับความสัมพันธ์ที่ต้องจบลงนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เสียใจนะ เสียใจทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าเสียดายจังเลยความรักที่มันเคยดีนะคะ ความผูกพันที่เคยมีให้กันนะคะ มันเคยมี ความผูกพันมากนะ รู้สึกว่าความ ความรักในครั้งนี้ที่มันจบลงมันมีความผูกพัน มีความห่วงใยนะคะ คุณก็ยังรู้สึกเสียดายแล้วก็เสียใจกับมันอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะจบลงหรือแม้ว่ามัน หายไปจากชีวิตของคุณแล้วในตอนนี้อะไรก็ตามนะคะ ต่อมาขอขยายไพ่เจ็ดดาบได้ไพ่หกถ้วยนะ คุณก็ยังมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้ออารีนะคะ ให้กับคนรักของคุณอยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกว่าปรารถนาดีกับคนรักของคุณอยู่นะคะ มีความเป็นเพื่อน ถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปหรือว่าอะไรก็ตามนะ ยังมีความเป็นเพื่อน ยังมีความห่วงใยให้กับคนรักของคุณอยู่ เพราะว่าคุณรู้สึกว่ายังมีความผูกพันกับเขาอยู่นะ ต่อมาเราขอขยายไพ่หกไม้เท้าได้ไพ่ หนึ่งดาบหรือว่าราชินีถือดาบนั่นเองนะคะ คือตัวชาวราศีพิจิกเองอาจจะเป็นคนที่มีทิฏฐิอยู่ในตัวเองนะ มีความมั่นใจในตัวเอง มีความเป็นผู้นำนะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคน้อยใหญ่แค่ไหนคุณจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะคะ ในเรื่องของ เรื่องต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องความรักนะคะ คุณจะไม่ยอมแพ้นะ สิ่งไหนที่เป็นของคุณ คุณจะหวงแหนมาก โดยเฉพาะคนรักของคุณนะคะ จะหึงจะหวงเป็นพิเศษนะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ต่อมาเราจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีพิจิก ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ สามไม้เท้าหนึ่งเหรียญ และก็สองถ้วยนะ มันมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นด้วยนะ ในเรื่องที่อาจจะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ แต่ชาวราศีพิจิกนะคะ ได้ไพ่สรุปที่ดีพอสมควรนะ คือไพ่สองถ้วยนะคะ ไพ่สองถ้วยนั้นหมายถึงว่า ในช่วงชีวิตของคุณที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องราวความรักทั้งร้ายทั้งดีนะ ทั้งสุขสมหวังอะไรก็ตามนะ คุณจะได้เจอกับคนคนหนึ่งที่มีความเข้าใจคุณจิตใจตรงกันมองตาก็รู้ใจประมาณนี้นะคะ คนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพิจิกหลังจากที่คุณผ่านมรสุม ต่างๆในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องอะไรต่างๆนะ เขาจะเข้าใจคุณมากเป็นพิเศษนะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าจะได้เจอกับคนคนนี้นะ ซึ่งเป็นดังพรหมลิขิตหรือว่ารักแท้เลยนะ นะคะ เขาจะเดินเข้ามานะ เยียวยาทุกอย่างนะ เยียวยาความรู้สึกที่เจ็บปวด เยียวยาความรู้สึกที่เคยอ้างว้าง เหงาเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะเป็นคำตอบของทุกอย่างนะคะ คุณจะรู้สึกได้เองถ้าวันหนึ่งคุณเจอคนคนนี้นะคะ ไพ่ใบต่อมาคือ Page of Pentacles นะคะ รู้สึกว่าตัวชาวราศีพิจิกเองนั้นนะ คุณอาจจะอยากไปขอโอกาสจากใครหรือเปล่านะ หรือใครจะมาขอโอกาสจากชาวราศีพิจิกหรือเปล่านะ กับความรักที่แบบอาจจะเคยผิดหวัง อาจจะเคยทะเลาะกันบ้าง บางครั้งอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะเข้ามาขอโอกาส เพื่อที่จะปรับปรุง เพื่อที่จะเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และคุณจะมีโชคมีลาภด้วยนะ สำหรับชาวราศีพิจิก ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ เป็นการรอคอยนะ เป็นการรอคอยคนรักหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ บางครั้งอาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับคนรัก มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สำหรับบางคู่ เป็นการรอคอยคนรักให้กลับมานะ รู้สึกว่าบางคู่มีการรอคอยคนรักที่อยู่ไกลมากนะ อาจจะต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะ รอคอยให้เขาเอ่อกลับมาหาช่วงนี้อาจจะติดโควิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่สามารถเดินทางมาได้ หรือตัวคุณเองไม่สามารถที่จะบินไปหาเขาได้นะ รู้สึกว่าความรักครั้งนี้เป็นคนที่ เอ่อ มันมีระยะทางนะคะ มันไกลไกลมากนะ อาจจะต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะคะ เป็นการรอคอยคนรักอย่างใจจดใจจ่อนะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ โอเค เอ่อ อย่างที่บอกนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการ อาจจะโดนลักลอบ อาจจะโดนทำอะไรลับหลังนะคะ แล้วคุณรู้สึกเสียใจกับความรู้สึกที่ เอ่อ ความรักนะคะ ที่คุณเคยมีแล้ว ครั้งนี้คุณเสียมันไปหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ บางคนก็ชอบไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้ความรักสุขสมหวัง บางคนมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ บางคนมีเกณฑ์ที่จะเดินทางย้ายถิ่นฐานตามสามีหรือภรรยาไปนะคะ แต่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่เป็นดังพรหมลิขิตนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิก ขอให้อดทนนะในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกเหนื่อยใจในเรื่องความรักนะคะ แต่คุณจะได้เจอกับคนคนนั้นแน่นอน คนที่เป็นดังพรหมลิขิต หรือเป็นรักแท้ หรือเป็นคนที่รู้ใจ มองตาก็รู้ใจนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ